เป็นจั่งใดความรู้สึกมาเที่ยวไทยมา
ความรู้สึกฮักประเทศไทย เพื่อประเทศไทยมีแต่คนใจดีเพิ่น กราบสบายดีป้าลุงมาเมื่อนี้มาพบกับช่องสาวตีบสาวดีสาวลาวอีกแล้วเนาะมาพบกับช่องสตีบกับสาวดีกับหลานหนึ่งอีกแล้วเนาะเมื่อหลานหนึ่งก็เป็นหลานของสตีบกับสาวดีเนาะป้าลุงเอาอาหลานหนึ่งก็สิมาเว้าคำขอบใจไปไทยเนาะหลานหนึ่งก็มาเว้าเรื่องไปไทยว่ามันเป็นแนวใดแน่เรื่องของที่หลานหนึ่งมีความสุขอยู่ไทยเนาะป้าลุงเอาอาเนาะแต่หลานหนึ่งก็สิมาเว้าให้ฟังตอนแบบแรกเลยเนาะป้าลุงเอาอาเนาะ
เป็นจั่งใดไปไทยน่ะ ความรู้สึกเป็นจั่งใด
กับ ความรู้สึกก็ดีใจที่ได้ไปไทยแหละก็มีคนบอกว่าอยากเห็นหลานหนึ่งไปเฮ็ดคลิปว่ามันเป็นแนวใดม่วนบ่ม่วนแน่บ่เนาะ
โอ้
แบบนี้
มีคนบอกว่าให้หลานหนึ่งไปเฮ็ดคลิปอันไปเที่ยวอยู่ฝั่งไทยบ่โอ
โด้ ย
เป็นจั่งใดหลานหนึ่งก็อยากไปถ่ายคลิปเที่ยวอยู่ฝั่งไทยอยู่บ่
ไป
เป็นจั่งใดของกินเพิ่นแซ่บบ่ของกินเพิ่นน่ะ
ม่วนวะ แซ่บแห้งแซ่บจนหลานหนึ่งหยุดกินบ่ได้เลยเนาะป้าลุงเอาอาแซ่บแห้งแซ่บถึงใจเลยเนาะป้าลุงเอาอา
จักมื้อหลานหนึ่งไปน่ะ
หลายมื้อแต่อยู่แต่บ่ได้นับมื้อเนาะ <laughs>
เป็นหยังมื้อนี้จั่งอยากมาบัดนี้
อ๋อพอดีแล้วพ่อแม่บ่มีเงินหาเงินไว้ก่อน
โอ
แล้วจังค่อย้ไปอีก
พ่อแม่เบิดเงินเนาะเว้าง่ายๆก็เนาะ
โดย
แม่โตไปเฮ็ดงานหยังแม่โตน่ะ
เฮ็ดงานยุกไฟ
อืม
พ่อเป็นคนส่งเครื่อง
โอ
นะป้าดุงเอาอา
้ แต่ตะกี้พ่อกับแม่โตนี้เพิ่นไปไทยตั้งแต่โตยังน้อยบ่
โดย
อืมบัดนี้เดะซะ
บัดนี้ก็อยู่กับครอบครัวแม่ตู้มีลุงทอนนำแล้วก็มีน้าสาวสองคน
หลานหนึ่งอยู่นำแม่ตู้แต่ยังน้อยพู้นบ่
โดย
เป็นจั่งใดไปไทยบ่คิดฮอดแม่ตู้บ่
คิดฮอดอยู่ไห้คิดฮอดลาวเบิดมื้ออยู่ลางเทื่อก็ไห้เทื่อละมื้อหนึ่ง
ให้เทื่อละมื้อหนึ่ง
ยกของหนักตอนไปไทยก็ช่วยหาเงินกันลางเทื่อก็
ช่วยแม่บ่
โดย
โตเฮ็ดเวียกช่วยแม่อีกตอนโตไปน่ะ
โดย
อืม พ่อแม่โตเบิดเงินบ่ก็เลยมาบ่จั่งใด
พ่อแม่หาเบิดเงินก็เลยมาให้เรียนหนังสือก่อน
พ่อแม่โตเพิ่นไปหาเงินเฮ็ดหยัง
เราไปหาเงินเฮ็ดเรือนดาวแล้วก็มาซื้อกินให้ลูกให้หลาน
หาเงินเฮ็ดเรือน เป็นจั่งใดเรือนโตน่ะแล้วแล้วเรือนโตน่ะ
ยังอยู่
ยังบ่แล้วเนาะ
ยังบ่แล้วยังบ่มีอิหยังครบเลย
ยังแน่บ่แล้วนะเรือนโตน่ะ
ยังห้องน้ำขี้ตะไคร้ปูกะโลห้องก็ยังบ่แล้ว แล้วก็ของอิหยัง
อืม
แล้วก็อิหยังก็ยังบ่แล้วเบิดผักกะตู ผักกะตูเรือนครัวผักกะตูห้องน้ำ
อืมผักกระตูห้องน้ำผักกระตูเรือนครัวก็ยังบ่ได้เนาะ
แล้วก็มันก็มีบ่งอันนั้นอีก
แล้วก็ไฟฟ้าก็ยังบ่ได้แม่นบ่
ไฟฟ้าก็ยังบ่ได้
หาหลานหนึ่งก็รู้เนาะว่าไฟฟ้ายังบ่ได้เนาะ
เลย
แล้วเพิ่นบ่อยากมานำบ่พ่อกับแม่นี่
อยากมาอยู่แต่ว่าหาเงินไว้ซื้อเก็บอิหยังเข้าของก่อน
อืม คิดฮอดบ่พ่อแม่น่ะ
คิดฮอดอยู่
แม่ตู้กับแม่คิดฮอดไผแรงกว่ากัน
คิดฮอดแฮงเบิดในใจเลย
อืม <laughs> เป็นจั่งใดตอนโตสิมาน่ะโตเป็นจั่งใด
ดีใจ อยู่แต่ว่าอยากคิดฮอดเบิดทั้งสอง
อืมคิดฮอดแม่พร้อม
อยากอยู่เบิดครอบครัว โดย
โตบ่ได้ไห้บ่โตมาน่ะโตขึ้นรถน่ะ
ให้อยู่น้อยหนึ่งแต่บ่ให้ปานใด
อืมไห้น้อยหนึ่งคือบ่ไห้หลาย
ให้เราเสียน้ำตาหลาย
อืมจักได้แม่สิไห้นำบ่คันไห้หลาย
โดย
ย้านแม่ไห้นำเนาะ
โดย
เป็นจั่งใดบัดนี้มาบอกป้าลุงอา เป็นจั่งใดไปเที่ยวอยู่ไทยม่วนบ่เป็นจั่งใด
ม่วนมีความสุขป้าลุงอาวอาเอ้ยมีความสุขแล้วก็มีที่ได้ไปเที่ยวก็คือแต่บ่ได้ไปเที่ยวหลายเฮ็ดงานนำเทื่อก็มื้อพักก็อาจจะไปเที่ยวเนาะป้าลุงอาวอาเนาะ ร้านหนึ่งก็
อืม
เท่านี้แหละ
เพราะว่าหลานหนึ่งก็ไปก็พอดีพ่อแม่เฮ็ดงานเนาะหลานหนึ่ง
โดย
ไผมาส่งเจ้าจ้ะ
พ่อแม่เฮ็ดงานท่า
อืมพ่อมาส่งบ่
ถ้ามาอยู่นำกะเพิ่นสิหักเงินเดือนเพิ่นว่า
เพิ่นสิหักเงินถ้ามาอยู่น่ะ
แต่ว่าบ่ได้หักเงินหลายดอก
โอ้เพิ่นก็เลยมาส่งแล้วแล้วก็
น้อยเดียวเอง ก็รับไปคือเก่า
กลับไปคือเก่า อื
โดย
มที่หลานหนึ่ง
โดย
เป็นจั่งใดหลานหนึ่งเข้าโรงเรียนอยู่ห้องใดแล้วนี่
ห้องป.2
อืมเก่งอยู่บ่เรียนนี่ได้หมากหยังเสังสอบเสังนี่
ลางเทื่อก็ได้หมาก8ลางเทื่อก็ได้หมาก7ลางเทื่อก็ได้หมาก10
อืม ได้หมากหยังหลายกว่าหมู่
หมาก10
อ้อเก่งตั่วนี่เรียนเก่งเนาะ
ลางเทื่อก็มักเก้า
บัดใหญ่อยากเป็นหยังบัดใหญ่ถ้าเรียนจบน่ะ
อยากเป็นครู
ถ้ามีเงินเรียนน่ะ เป็นครู เป็นหยังจึงอยากเป็นครูนะ
อยากให้เด็กน้อยมีความสุขและอยากเรียนหนังสือเป็น หลานหนึ่งก็อยากเป็นตอนเฒ่าแล้วมันจะมีความรู้ความเรียน
โอ้ ที่หลานหนึ่ง โอ้ความฝันของตัวบ่นี่ตัวอยากเป็นครูบ่
โดย โดย
ตัวมักเนาะเว้าง่ายๆกันเนาะ
มักเรียนนะ หนังสือ
แม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลานสติก็ได้
สอบ หลานหนึ่งมักสอบหลายกว่า
มักสอบหลายกว่า เป็นจั่งใดมักกินหยังอยู่พุ่นน่ะไปนะ
มัน มักกิน
มักกินหยังแซ่บกว่าหมู่นะ
เฟรนช์ฟราย
เฟรนช์ฟราย
แล้วก็หมูกระทะ ลางเทื่อก็
โอ้
อาหารต่างๆอยู่ในห้อง
หลายอย่างอยู่
กินกะ โดย
เวลากินแนวแซ่บๆนี่บ่คิดฮอดบ่แม่ตู้น่ะ
คิดฮอดอยู่กินแนวแซ่บๆก็ลางเทื่อก็ถ่ายรูปไปให้เลาเบิ่ง ลางเทื่อก็เอาลง
<laughs> ถ่ายรูปมาให้แม่ตู้นะ
โดย
บัดตัวใหญ่ตัวอยากไปอยู่บ่ไปไทยนี่
ไปอยู่ไปหาเงินเลี้ยงครอบครัวตัวเอง
ถ้าว่าบ่มีเงินอันไปเรียนเป็นครูก็เนาะต้องได้ไปหาเงิน
ตามประสา
ให้พ่อให้แม่เนาะ แม่นบ่
โดย
เป็นจั่งใด อยากไปอีกอยู่บ่บัดนี้นะ
อยากไปอยู่อยากไปหาเงินช่วยครอบครัวตัวเอง หาเงินให้ครอบครัวให้มีความสุขอยู่นำกันตลอดไป
ความฝันของหลานหนึ่งเนาะคืออยากอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเนาะ
โดย
ตอนแม่ตัวไปหาเงินนั่นตัวอยู่นำ แม่ตู้เนาะกับสาวตีบสาวดี
โดย โดย
แต่ยัง น้อยๆเนาะ
ยังน้อยๆออกมาแล้วครึ่งเติบเฮาก็เดือนหนึ่งแล้วก็ไป
เดือนหนึ่งแล้วก็ไป
โดย
เพิ่นก็ตอนนั้นก็ เพิ่นก็ได้ขวบกว่าเนี่ยขวบ5 เดือนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยู่นำสาวตีบสาวดีแล้วก็อยู่นำ แม่ของสาวตีบสาวดีแล้วก็อยู่นำ อ้ายแน่ ตอนนั้นเพิ่นก็ยังน้อยอยู่เพราะว่าพ่อแม่เพิ่นก็ไปหาเงินอยู่ฝั่งไทยพู้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ญ้อนความทุกข์ยากไงเนาะหลานหนึ่ง
โดย
ก็เลยต้องไป
โดย
หาเงินมาเฮ็ดเรือนแล้วก็หาเงินเลี้ยงลูกแน่
ไปหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวนะ ถึงว่ากะ
หาเงินเลี้ยงครอบครัว
โดย
ตอนตัวไปทำอิฐตัวฮู้เมื่อบ่แม่ตัวไปนะตัวฮู้อยู่บ่ ตอนยังน้อยๆนะ
หูเมื่อ หูเมื่อ
ตัวไห้บ่
น้ำตาอยากเกิมๆไปแล้ว
น้ำตาอยากไหลบ่
<laughs> โดย
นะ ตอนแม่หลานหนึ่งไปทวิตบ่ก็สติก็จื้ออยู่เนาะว่าเพิ่นก็ไห้อยู่กลางคืนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ให้คิดฮอดลูก
เพิ่นก็ไห้คิดฮอดแม่เพิ่นแล้วก็แม่เพิ่นก็ ไห้คิดฮอดลูกคือกันเพิ่นก็ได้แต่ว่าอดเอาญ้อนความทุกข์ยากนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เมื่อยนะ
แม่นบ่หลานหนึ่ง
ลุงอามา โดย
ຍ້ອນຄວາມທຸກຍາກນີ້ແຫຼະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍເລີຍເຮັດໃຫ້ຕ້ອງໄປຈາກບ້ານຈາກແດນເນາະ.
ເຮົາບໍ່ໄດ້ແມ່ນໄປຈາກບ້ານດອກ ລາວໄປຫາເງິນລ້ຽງຄອບຄົວ.
ລ້ຽງຄອບຄົວເນາະ.
ໂດຍ.
ຫຼານໜຶ່ງກໍຊ່ອຍພໍ່ແມ່ຢູ່ບໍ່ ໄປຕອນພໍ່ແມ່ເຮັດງານນະ?
ຊ່ອຍຢູ່. ຊ່ອຍເຮັດວຽກ ຊ່ອຍເຮັດງານ. ແລ້ວກໍເພິ່ນເອົາເງິນໃຫ້ຢູ່.
ເພິ່ນກໍເອົາເງິນໃຫ້ອີກ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນໃຈດີເນາະ.
ໃຈດີແຮງ.
ຄົນອັນເພິ່ນທາງຝັ່ງໄທ ເພິ່ນໃຈດີແຮງບໍ່?
ໂດຍ.
ເພິ່ນເອົາເງິນໃຫ້ໂຕບໍ່?
ໂດຍ.
ເອົາເງິນໃຫ້ເທົ່າໃດ ຮູ້ຢູ່ບໍ່ເງິນນະ?
ບໍ່ຮູ້ ພໍດີຫຼານໃຫ້ພໍ່.
ໃຫ້ພໍ່ບໍ່?
ໃຫ້ຕູ້.
ເປັນຈັ່ງໃດຄວາມຮູ້ສຶກມາທ່ຽວໄທມາ?
ຄວາມຮູ້ສຶກຮັກປະເທດໄທ ເພາະວ່າປະເທດໄທມີແຕ່ຄົນໃຈດີ ເພິ່ນເຄີຍເອົາຂະໜົມແນວກິນມາໃຫ້ຫຼານໜຶ່ງ ແລະເພິ່ນກໍຮັກແພງຫຼານໜຶ່ງ ຫຼານໜຶ່ງກໍດີໃຈ ຮັກແພງເພິ່ນ ມີຄວາມສຸກ ມີຄວາມຈະເລີນໃຫ້ເພິ່ນ ແພງເພິ່ນ.
ແພງເພິ່ນ ເວົ້າງ່າຍໆກໍຫຼານໜຶ່ງກໍມີຄວາມຮູ້ສຶກດີນະເນາະ.
ໂດຍ.
ເວົ້າງ່າຍໆກໍຫຼານໜຶ່ງກໍຫຼົງຮັກເມືອງໄທໄປແລ້ວເນາະ ຕອນນີ້ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ເພາະວ່າເພິ່ນມີແຕ່ຄົນໃຈດີບໍ່?
ໂດຍ.
ເພິ່ນເອົາຫຍັງແດ່ໃຫ້ຫຼານໜຶ່ງນະ?
ບາງເທື່ອກໍເອົາຂະໜົມ ບາງເທື່ອກໍເອົາແນວກິນໃຫ້.
ເພິ່ນກໍໃຈດີເນາະ.
ໂດຍ.
ຫຼານໜຶ່ງໄປເທື່ອດຽວ ຫຼານໜຶ່ງກໍຮູ້ສຶກດີເນາະ ຮູ້ສຶກປະທັບໃຈ ຮູ້ສຶກດີ ແລ້ວກໍຫຼົງຮັກປະເທດໄທໄປແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແມ່ນບໍ່ຫຼານໜຶ່ງ? ເພິ່ນມີແຕ່ຄົນໃຈດີເດ້ຫຼານໜຶ່ງ.
ໂດຍ.
ເວົ້າເປັນຕາສາວຕີບກັບສາວດີຢາກໄປທ່ຽວນຳແທ້ນີ້.
ໂອ້ ເພິ່ນນະເປັນຄົນໃຈດີແຮງທີ່ສຸດໃນໂລກເລີຍ.
ເພິ່ນເປັນຄົນໃຈດີບໍ່? ຊ່ອຍວຽກພໍ່ແມ່ຢູ່ບໍ່ໄປນະ?
ຊ່ອຍຢູ່ ລາງເທື່ອກໍຊ່ອຍລາວເກັບຂອງມັນຕົກແລ້ວກະ ລາງເທື່ອກໍແກະກ່ອງໃນກະດາດ ລາງເທື່ອກໍຢາຍຂອງໃຫ້ລູກຄ້າ.
ໂຕຫັ້ນນະ. ໂອ້ ເພິ່ນ ແຕ່ກໍຢາຍຂອງໃຫ້ເພິ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ຊ່ອຍພໍ່ແມ່ເນາະ ຊ່ອຍພໍ່ແມ່ໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ຄັນຊິໄປຢູ່ເລີຍ ຊິໄປຢູ່ບໍ່ ໄປຢູ່ເລີຍນີ້?
ໄປຢູ່ເລີຍ ນີ້ແຫຼະ ຊິລ້ຽງຄອບຄົວແນວໃດ?
ຍັງບໍ່ໄດ້ບໍ່? ຍັງບໍ່ໄປເລີຍບໍ່?
ຍັງ ຫາເງິນໄດ້ຫຼາຍກ່ອນ ລ້ຽງຄອບຄົວໄດ້ກ່ອນ ຈຶ່ງໄດ້ໄປ.
ຢາກໄປນຳແມ່ຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍຄິດຮອດແມ່ຕູ້ນຳ.
ຄິດຮອດເບິດຄອບຄົວໃນຮູ້ສຶກເລີຍ.
ຖ້າເປັນໄປໄດ້ເດ້ ຫຼານໜຶ່ງ ຢາກໃຫ້ມາຢູ່ນຳກັນບໍ່ ຫຼານໜຶ່ງ?
ຢາກໃຫ້ມາຢູ່ນຳກັນເບິດຄອບຄົວສູ່ມື້ສູ່ເວັນເລີຍເນາະ ປ້າລຸງອາວອາ.
ถ้าเป็นไปได้นะ
โดย
สติไปรับหลานหนึ่งมื้อนั้นหลานหนึ่งให้หลานหนึ่งว่าอยากอยู่นำครอบนำครัวเบิดทุกคนบ่หลานหนึ่งเว้า
โดย
เป็นจั่งใดความรู้สึกตอนลงมาแต่รถน่ะ เห็นพ่ออั่นขึ้นรถอั่นกลับไปทางฝั่งไทยน่ะ
โอ
ความรู้สึกเป็น้จั่งใด
ความรู้สึกก็แบบว่า คิดฮอดในใจเลย
คิดฮอดพ่อบ่
โดย
เจ้าก็คิดฮอดพ่อแรง
โดยเนาะป้าลุงอาวอา
คือสตีฟได้ยินหลานหนึ่งเว้าสู่ฟังตอนหลานหนึ่งมา มื้อนั้นหลานหนึ่งว่าหลานหนึ่งไห้บ่นอนอยู่ตักของพ่อบ่ มื้อน่ะ
โดย ให้คิดฮอดดีใจว่าสิแยกกันก็แยกบ่ค่อยได้
อืม อืม
แยกกันแล้วก็ ความรู้สึกมันก็แตกย้ายกันไปเทื่อละ ความรู้สึก
ความรู้สึกนะ ความรู้สึกแบบคิดฮอดเนาะคิดฮอดพ่อแม่แรง
คิดฮอดเทื่อละคน
อืม
ลางเทื่อก็อยากให้อยู่เบิดครอบครัว
อืมกินข้าวกับหยังมื้อนี้น่ะ
มื้อนี้อะกินข้าวกับตับไก่
โอ้อาหารดีแท้หลานหนึ่ง
อาหารดีหยัง
ได้กินได้ฝีมือแม่ตู้น่ะว่าสิมากินฝีมือแม่ตู้น่ะ
ได้กินนิดนึง
ยังบ่ได้กินหลายฝีมือแม่ตู้น่ะ
โดย
บัดนี้หลานหนึ่งบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่มื้อนี้น่ะ
บ่เพิ่นพัก12มื้อ เนาะป้าดุงเอาอา
อืม เพิ่นพักเทอมหนึ่งบ่
โดย
สอบเสังเนาะภาคเรียนหนึ่งหรือว่าเทอมหนึ่งแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางฝั่งลาวเพิ่นฮ้องก็ได้
หลานหนึ่งก็บ่ฮู้พอดีเห็นนายครูบอก
อืมพอดีหลานหนึ่งก็มาก็พอดีถูกเขาเจ้ากำลังสอบเสังพอดีเนาะ
โดย
ตอนเจ้าไปเจ้าก็ขอลานำเพิ่นอยู่เนาะขอบนำเพิ่นอยู่เนาะก่อนสิไปเนาะ
โดยแม่นอยู่
อืมเป็นจั่งใดคิดฮอดหมู่อยู่บ่มาน่ะ
คิดฮอดอยู่เห็นหมู่แต่หมู่ก็ฮ้องใส่ตาใหญ่น้องนิงก็เพิ่นก็ดีใจ
อืมคิดฮอดกันแหน่เนาะบ่ได้เจอกันหลายมื้อเนาะ
โดยป้าดุงเอาอา
ไปพุ่นไปพุ่นในหลิ้นกับไผไปพุ่นมีหมู่หลิ้นนำอยู่บ่
มีอยู่น้องหยังก็บ่ฮู้คนไทยเนาะ
อื
เป็นคนไทย
ม โอ
อยู่ประเทศไทย
้ หลิ้นกับเพิ่นก็ม่วนเนาะ
ม่วนอยู่แต่
มีความสุขกว่า
ว่าเว้าได้ก็เว้าลาวก็เว้าไทยผสมกัน
อืมก็ม่วนไปอีกแบบหนึ่งเนาะ อ่า
หลานหนึ่งก็บ่เข้าใจ
ลาวกับไทยเว้านำกันบ่ <laughs> อืม
โดย แต่ ละเพิ่นก็ยังเข้าใจอยู่น้องก็
อืม
เข้าใจเบิดทุกสุกอย่าง
อืมเป็นจั่งใดมื้อนี้ก็สิได้ลาป้าลุงอาเนาะ
โดย
บ่ได้บอกลาป้าลุงอาแม่บาดนี้
หลานหนึ่งก็มาเว้าให้จบเท่านี้เนาะป้าดุงอาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวตีบกับสาวดีกับหลานหนึ่งเด้อบาย